ททบห้าร่วมกับบริษัทตะวันฉานจำกัด
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนความกล้าคิดกล้าทำของเยาวชนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม เจเล่บิวตี้ บริษัทไทยโกรเอเนยีจำกัดมหาชน
สวัสดีคร
สวัสดีครั บ
บ
พบกับพวกเราในรายการ
กล้าคิดกล้าทำ Green Youth
กล้าคิดกล้าทำ Green Youth
ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเริ่มต้นของการปิดเทอมใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
เพื่อนๆคนไหนมีกิจกรรมสนุกๆและก็มีประโยชน์เนี่ยเอามาฝากกันได้นะครับ ที่ไหนครับไอซ์
แฟนเพจ Facebook ของพวกเรานะครับ กล้าคิดกล้าทำนะครับ เข้าไปกดไลค์ไลค์ไลค์กันได้เลยนะครับ
ไลค์ไลค์เลย
แล้วก็ไปโพสต์กันเลยครับ
โอเค งั้นไข่บอกก่อนคนแรกเลย
โอ้โหยังไวครับ ตลอดคนนี้
ไม่ใช่ค่ะ ไข่จะบอกว่าวันนี้นะคะ ในช่วงกล้าคิดดีของเรานี่ มีเพื่อนๆนะคะ จิตอาสาที่แบบว่าน่ารักมาก
อืม
ช่วยกันดูแลน้องหมาน้องแมวนะคะ ที่พิการอ่ะ
โห
อืม
และเด็กของไอซ์ในวันนี้นะครับ ได้ข่าวว่าเขาหยอดกระปุกกันด้วยขยะ
โอ้โห
เป็นยังไงอ่ะทำไม
เออ
ทำยังไง แต่ว่าช่วงโลกสีเขียวของปตทเนี่ยนะครับ
อ่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ หลับกลางรายการเลย แล้วก็
อุ้ย
ฝันร้ายด้วย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไข่ครับ
เอาเป็นว่านะคะ ไปดูช่วงพินิจแนะน้องกันดีกว่าค่ะ ว่าน้ำมันดิบนะคะ มีประโยชน์อะไรบ้าง
อืม
แล้วแล้วแล้วถ้ามันสุกอ่ะ
เออเออที่หมายถึงว่าถ้าเกิดมันแยกสารประกอบออกมาแล้วเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรบ้างค่ะ
อ๋อ ครับ โอเคครับ
พินิจแนะน้อง สนับสนุนโดยบริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆคะ เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าพลังงานธรรมชาติที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั้นมีมากมายหลากหลายชนิดค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นดีไหมคะ เริ่มต้นกันที่น้ำมันดิบกันก่อนค่ะ น้ำมันดิบนั้นนะคะเป็นปิโตรเลียมที่อยู่ในลักษณะของของเหลวอยู่ในธรรมชาติค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสีดำหรือสีน้ำตาลนะคะ มีลักษณะเป็นสารประกอบของไฮโดรคาร์บอนชนิดต่างๆปะปนอยู่ค่ะ และในบางครั้งอาจจะมีสารอื่นๆประกอบอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นกำมะถัน ไนโตรเจน ออกซิเจน เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ค่ะน้ำมันดิบที่ขุดขึ้นมาจะยังไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในทันทีโดยวิธีการแยกสารที่ปนอยู่ในน้ำมันดิบออกจากกันนี้เราเรียกว่าการกลั่นน้ำมันดิบค่ะ สารที่ได้จากการกลั่นน้ำมันดิบเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนซึ่งจำนวนคาร์บอนที่แตกต่างกันก็จะทำให้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันด้วย จึงมีการนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ แก๊สปิโตรเลียมใช้สำหรับทำสารเคมีวัสดุสังเคราะห์แล้วก็แก๊สหุงต้มส่วนแก๊สโซลีนหรือน้ำมันเบนซินก็ใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงในรถยนต์ค่ะ น้ำมันก๊าซใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นและตะเกียง น้ำมันดีเซลใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ดีเซลน้ำมันหล่อลื่นไขก็ใช้ทำน้ำมันเครื่องเทียนไขแว็กซ์ น้ำมันเชื้อเพลิงใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องจักรและของเรือ บิทูเมนใช้ทำวัสดุกันรั่วซึมและยางมะตอยค่ะเห็นไหมคะว่าแค่น้ำมันดิบนั้นก็สามารถจะนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายมหาศาลแล้ว สัปดาห์ต่อไปพี่นิดจะนำเอาพลังงานธรรมชาติชนิดไหนมาพูดคุยกันติดตามชมกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
บริษัทไทยอโกเอเนยีจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย
เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ Kla คิดกล้าทำ